ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ ฝรั่งตัดไม้ตรงก่อน ตามมาไปข้างนอกบ้าน คนไทย
มันนี่ฝรั่งทำงานนะจ๊ะฝรั่งเฮ็ดงาน
อย่าฝรั่งยังไม่เฮ็ดนาน
ฝรั่งเฮ็ดงานอีมาเฮ็ดนานเฮ็ดนาน
ไม่เฮ็ดนานฝรั่ง
<laughs> ให้ฝรั่งตัดอันมันสูงแล้วจ้ะ อันตัดออกจ้ะปลูกต้นไม้เฮ็ดเป็นรอบอ้อมหัวอันสวนนะจ้ะ บาดนี้มันก็โป่งออกมาแล้วก็เลยต้องตัดข้างเทิงน้ำจ้ะพุ่นน่ะ ไอ้ที่เป็นสีเขียวๆอ่อนๆน่ะจ้ะอันโป่งไม้เขาต้องตัดนั่นน่ะจ้ะออก ให้ฝรั่งตัดคนไทยก็สิเสียหญ้าดอกไม้จ้ะ
Ja.
คนไทยเสียหญ้าดอกไม้ฝรั่งตัดต้นไม้เห็นบ่ คนไทยเสียหญ้าดอกไม้ทุกคน ดอกไม้หลายหลายเนาะ ขึ้นหลายโพดกระดอกกระเดีย
Ja, กระดกระเดีย
กระดอกกระเดียฝรั่งอ่ะน่ะ
Ja, กระดกระเดีย
เออ มีเฮ็ดงานเยอะๆ ใช่ไหม
Ja. คนไทย ไอ้ฝรั่งทำงานเยอะ
<laughs> คนไทยให้ฝรั่งทำงานเยอะๆว่าสั่น
<laughs>
คนไทยก็ไม่ได้ให้ฝรั่งเฮ็ดคนเดียวนะ
เน่
คนไทยก็เฮ็ดด้วย น้ำกุหลาบเยอะๆ
อย่างนี้คนไทย เอาบันไดก่อนขึ้นข้างบนตัดตรง ทุกคน
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนขนาดนี้
ไม่เอาผ้าโพกหัว
ลองถึงเสื้อก่อนออก อาบแดดก่อน ทำกันได้
ไม่เอาผ้าใส่ที่หัวใส่หมวกก็ได้ โอ้ ร้อนขนาดนี้ฮะ
เนี่ยคนไทยร้อนขนาดนี้ เอาไปเร็ว ไม่จัดเยอะ
ไม่ใส่หมวกแล้วก็ร้อนไม่สบาย
Ach was.
ฝรั่งให้งานนะจ๊ะมื้อนี้
Ja, เฮ็ดนั่งฝรั่ง jawohl.
แดดก็ร้อนวันนี้
โอ้ ร้อนร้อนขนาดนี้
คนไทยก็เสียหญ้าดอกไม้จ้ะ แดดร้อนแห้งคัก
คนไทยทำทุกอย่างไทยโลเวีย โอ้คนไทย
ร้อนไหม
อัปเดตอัปเดตอยู่ฝรั่ง
อาบแดดเล่นเล่นโทรศัพท์เนาะ
Ja, สบาย
ฝรั่งว่ามีหยังเฮ็ดทุกคน เฮ็ดงานแล้วมานั่งอาบแดด นั่งเล่นโทรศัพท์กลางแดด ฮ้อนก็ฮ้อน
สบายสบาย
ฮ้อน คนไทยไม่นั่งด้วยหรอกร้อน
อันนี้คนได้เพลงเสียงดังฮอนวันนี้
ฮ้อนมาก
อาบแดดสบายสบาย
ๆโอ้ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ นั่งอาบแดดเล่นโทรศัพท์อ่ะ ฝรั่ง
นี่พี่พัว
โอ้
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบไหน
โอ้โหร้องเพลง
ช้าช้าสัตว์เป็นร้อน
ฮ้อนนะ ฮ้อนขนาดนี้ฮ้อนขนาดไหนเนี่ยร้องเพลงเนี่ย
ฮ้อนขนาดนี้ฮ้อนขนาดไหนอ่ะโอ้คนไทย
เออ ดูพุงมีแล้วพุงหน่อย
Meine kleine Bauch, okay?
ฝรั่งเบิดแนวสิเฮ็ดทุกคน
อยู่ยาวที่บ้านโอเค1 อาทิตย์โอ้คนไทย
<laughs> กำลังซูมดูพุงฝรั่งอยู่ <laughs> ซูมดิดูนมฝรั่งดิ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อหย่าง ก็ดูนมฝรั่ง ให้ฝรั่งถอดเสื้ออาบแดด
นี่ฝรั่งโอเค คนไทย ร้อนขนาดนี้ร้อนขนาดไหนคนไทย
ฝรั่ง
แบบนี้อัปเดตฝรั่ง ฮะ
สบายไหม
สบายสบายฝรั่งมาทำอะไร อัปเดตแค่นี้พอ
ตัดหญ้าแล้วตัดอันต้นไม้หัวแล้วแล้วเพิ่นมานั่ง อาบแดดทุกคน เพิ่นว่ามื้อนี้เฮ็ดงานแค่นี้พอว่าซั่น
เฮ็ดงานเยอะๆมาได้เป็นร้อนมาได้ทำอีก
ให้งานเยอะๆเป็นร้อนไม่ได้ทำอีกนะ
Ja. เป็นแบบนี้ กินน้ำก่อนทุกคน ร้อนขนาดนี้
<laughs> กินน้ำก่อนร้อนขนาดนี้ ร้อนแล้วให้ไปนั่งตากแดด คนไทยเนี่ยเขาฉลาดนะเขาไม่นั่งตากแดดนะบอกให้
<laughs> คนไทยใส่หมวกใส่ทุกอย่าง
เออฝรั่งนะฝรั่งอ่ะเป็นนั่งตากแดด
ปิดตา ทุกอย่างไม่มีอะไรของคนไทย
โอ้
ไม่ได้ฝรั่งอันเดียวอัปเดต
บอกฝรั่งไม่มีอะไรจะทำไงก็เลยไปนั่งอาบแดด
อย่ามี ตัดยา เป็นกี่เครียดรู้จักไหมกี่เครียดไหม คนไทย ตัดยาตัดอีกตัดยาตัดอีก ตัดยาเข้าคืน เอาละคนไทย
<laughs> เป็นแบบนี้
ตก ให้กับฝนตกสงวันก็คืน sofort บรุษ Ja.
ทำอะไร
เจ็บแขน ตอนนี้เกี่ยวกีฬา
ไม่รู้ทำอะไรล่ะ
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ฝรั่งมาดูทำอะไร ทุกคน คนไทยทำสะอาด แปลงผัก ทำยาสะอาด คนไทย
เรียกอะไรนักกันหนาฝรั่ง
ฝรั่งลังเฉยๆ
นึกว่าจะมาช่วย
บอ
มันนั่งเฉยๆ
อย่า
ฝรั่งใจร้ายเลยนะ
บอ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  ให้มาทุกคน ฝรั่งอัปเดต คนไทยเสื้อใส่เสื้อยาว ฮะคนไทย เสื้อแขนยาว แต่ฝรั่งอัปเดต นะ หัวเราะหัวเราะฮะ เออคนไทยคนไทย
คนไทยทำงานโอเคคนไทยเฮ็ดงาน
คนไทยเฮ็ดนาน
เหมือนฝรั่งอาบแดด
แต่ฝรั่งอัปเดต
สบายไปไหม
สบายสบาย
เออ
ลาลาลา ลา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 
สบายไปไหมฝรั่ง
สบายสบาย สบายสบายสบาย มาได้คนไทย
ทิ้งขยะ
โอ้ เร็ว ทำงาน ทำงานทำงานทำสะอาดทำสะอาด
บอกใคร
บอกคนเมีย บอกนายคนไทย ฝรั่งหิว
เหนียว
แต่คนไทยทำอะไร ทำยา
เหนียว
อ๋อมอนสบายสบายตลอด
หลับแล้วฮะ
ลาบแล้ว คนไทยคนไทยเออคนไทย
โอ้ย เมื่อยหูจักบ่ฝรั่ง
กลับบ้านกลับบ้าน
คนไทยมือเหนื่อย
กลับบ้านกลับบ้านคนไทย
เบิดแรงแล้วเนี่ย
เก็บของเก็บของ เก็บของคนไทย ทุกคน คนไทยทำสะอาด ผักของเขา ชื่ออะไรผักอันนี้
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง
มันติดกันเดี๋ยวมันไม่โต ต้องดึงออก
โอ้ทิ้งเสียใจเฮีย ทิ้งเยอะๆคนไทย
เออดึงทิ้ง ไม่เสียใจหรอก มีเยอะๆผักกวางตุ้ง
ทำไมทิ้งไม่ดี
มันแอ้งกันมันก็ต้นเล็ก ต้นเล็ก
ให้กับคุณเนี่ย ที่คนได้กินคนได้กิน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เจ้าต้นใหญ่ ทำอะไรต้นเล็กๆยังไม่ได้ทำมากิน เบิดแล้ว
แต่แบบนี้
อัน
แล้วคนไทยมีหน้าเฮ็ดนางเยอะคนไทย
นี้ผักกวางตุ้ง เหรอคนไทยมีเฮ็ดงานเยอะๆแล้วไม่สวยเนาะ มันจะเป็น เก่งแลนกันแลนขึ้นมันสูงยาวๆเฉยๆอ่ะ
ฝรั่งว่าเรื่องฝรั่งกินอันเดียว
ฝรั่งไม่รู้เรื่องตลอดนั่นแหละ
คนไทยรูปลูก
แล้วมันใกล้กันแล้วต้นมันจะเป็น แข็งแข็ง แข็งแข็งเล็กๆ ดึงออกบ้างเบี้ยเล็กๆ
ผมกินอันเดียวเวลาเป็นสูง เวลามาผมกิน
ไม่ให้กิน
โอ้
ทำไมต้องให้กินด้วย ฝรั่งขี้เกียจช่วยไม่ต้องกิน
คนไทยทำเร็ว
บอ ทำช้าๆเล่นๆ
โอ้กี่คาน
คนไทยไม่ขี้คาน
ใช่ไหมกี่คาน
คนไทยไม่ขี้คาน
แต่ฝรั่ง
ฝรั่งทำไม ฝรั่งขี้คานบ่
Ja, มันร้อน
ร้อนอะไร ฝรั่งนั่งที่ร่มบอกว่าร้อนโอ้
<laughs> ทุกคน ผักอันนู้นผักอันนี้ใช้เวลาทำสะอาด
ผักอันนู้นผักอันนี้ผักอะไรล่ะ
ผักความดุม ฮะ
อันเนี้ยผักกวางตุ้ง
Jawohl.
มันผักคะน้า
ผักคะน้า
แล้วก็ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
แล้วก็สลัด
กับหอมที่นู่นหอมทุกคนหอม สวยขนาดนี้ไหมหอม
แล้วก็ต้นหอม
Ja, ต้นหอมฮะ
ต้นหอมคนไทยสวยนะเนี่ย
Ja, ช้าๆเลยได้กินแล้ว
Ja.